วันนี้อยากกินผัดไทย เลยทำผัดไทย เต้าหู้เยอะ ทำได้ไหมไม่ต้องเตรียมเครื่องอะไร
อืมแล้วก็ แล้วก็ใส่โป๊ะโป๊ลงไปเลยค่ะ
จริงเมนูผัดไทยเคยทำลงไปแล้ว เราจะทำน้ำเตรียมก่อนแต่วันนี้ ไม่มีเวลาเตรียมน้ำแบบเร่งด่วน
เร่งด่วน
ก็เลยปรุงกันในกระทะนี้เลย
อืม โอเค แล้วก็ใช้กุ้งแห้ง วันนี้เราจะ ทำไปแกะไป <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมการไว้เพียงแค่อยากกินเราก็เลยเอาซะเลยโอเค
จริงผัดไทยเนี่ยคุณค่าทางอาหารเนี่ยค่อนข้างจะครบ เราจะเรียกว่า อาหารจานเดียวได้เลยซึ่งครบห้าหมู่
เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมัน เพราะว่า ต้องหยิบไข่หยิบไข่ให้สองใบ
อืม
อาจจะล้างแต่กระทะเล็กน้อย
อ้าว
เอ้ยไข่อยู่ช่องล่างไม่ใช่ช่องฟรีซ
เอาไม่สองใบ
ก็สองคน ปล่อย ขออนุญาตโยนเนื่องจากปวดขาวันนี้
ขออนุญาต
อ่าถ้าวันนี้ทำไม่เรียบร้อยขอโทษขอผ้าเช็ดมือนะคะ โอเค
โรจะลกหน่อย เร่งด่วนยัง
หมดแล้ว เอ่อ อยู่คอนโดใช้ได้แก๊สกระป๋อง ไฟมันได้ประมาณนี้ค่ะ
แอบใช้แก๊สกระป๋อง แก๊สกระป๋องนี้เตรียมไปทำอาหารทำอาหารนอกสถานที่ เอามาใช้ก่อนหมดไปแล้วสามกระป๋อง
ยังไม่ได้ไปนอกสถานที่เลย
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
โอเคเดี๋ยวนะ ขอเตรียมเตรียมตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเส้นเราผัดรวนไว้แล้วเดี๋ยวเส้นใส่ได้เลย สักครู่
มีอะไรบ้างเนี่ยมีเต้าหู้ ใช่ไหม
เต้าหู้ไชโป๊
อืม
กุ้งแห้ง
อืม
ไข่
อืม
โอเค
จบแล้วไหม จริงใครมีกุ้งสดก็ใส่กุ้งได้นะแต่วันนี้ไม่มีจริงๆ
ซื้อไม่ทัน
ไม่มีทัน
อ่ะ
มันจะอร่อยเยอะ
ขอเส้น หยิบได้ไหม
ได้
ยกมาทั้งกระทะเลยอ่ะ ส่งมา ปึ๊บ เนื่องจากเราได้ผัดเส้นไว้แล้ว
ผัดเส้นนี่ผัดยังไงผัดกับน้ำใช่ปะ
ผัดกับน้ำมะขามเปียก อ่า เราจะกินกันสองคนให้หมดนี่เลย <laughs>
แต่ถ้าให้สีสวยๆหน่อยก็ต้องใส่ซอสแดงนิดนึง
ซอสแดงซอสแดงตอนที่ผัด เอาวางที่พื้นตรงไหนก็ได้ วางไปก่อนโอเค
ซุปด้วยไหมจะได้
อืมอืม
เนี่ย
เละเละเละพ่ออืมเดี๋ยวมันเละเนี่ยผัดแห้งๆคือถ้าเป็นร้านจะไปกินร้านเนี่ยสังเกตได้เลยเขาจะใส่น้ำมันเยอะเพราะฉะนั้นมันจะเยิ้มด้วยน้ำมันอืมแต่ เราไม่อยากได้มันอย่างนั้นอ่ะเราเอาแห้งๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวตอนใส่ถั่วงอกลงมาปุ๊บมันก็จะมีน้ำนิดนึงละแล้วตอนปรุงรสเดี๋ยว
เราปรุงในนี้เลยใช่ปะ
เนี่ยค่ะใส่นี้ละโอเค เราก็จะใส่ถั่ว
คั่วแล้วก็ตำไว้แล้ว
คั่วเอง อืม
ก็เป็นถั่วทั่วไปนะ
อืมถั่วลิสงนี่แหละ
อันนี้เราซื้อมาคั่วเองแล้วก็ตำเอง
ใส่ถั่วเสร็จแล้ว
ใส่เยอะ
ไม่ใช่ที่มีอยู่ใส่หมดเลยเหมือนกัน เอาหมดอย่างเดียวนะ
ๆตามไปสุก
ก็ น้ำตาล เราจะใส่น้ำตาลลงไปอีก
วันนี้จะค่อนข้างซูมนิดนึงเพราะว่าไม่อยากให้เห็นบริเวณครัวเท่าไหร่
เนื่องจากแม่ครัวเจ็บขาไม่ได้เก็บ
มันค่อนข้างรกอยากให้ดูสักหน่อยมันรกมากเลย
โอ้ยมันเยอะมากเอาน้ำปลา พริกป่น
กะเอานะ
ไม่กะนะใครชอบแบบไหนไม่มีมาตรฐานเลยค่ะโอเคตอนนี้เราจะผัดแล้ว ค่ะ
กุ้ยช่ายเอ่อเวลาเราซื้อมาเราก็เอาใบมาใส่ตัว ใส่เข้าไปว่า
อืมเอาตรงโคนมันอะเอาไว้กินเป็นเครื่องเคียง แล้วก็เอาใบอะมาใส่ สีมันไม่สวยเหมือนร้านเพราะเราไม่ได้ใส่ซอสแดง อืม แต่ของเราก็โอเคนะ สีออกมามีเหลืองมีแดงมีเขียว
แต่ถึงว่าเครื่องปรุงเราจะไม่ไม่ไม่ครบเนี่ย แต่ว่าเราก็มีเครื่องเคียงค่อนข้างโอเคนะ
ครบ <laughs> เครื่องปรุงไม่ครบแต่เครื่องเคียง
เครื่องเคียงจะมีอย่างนี้ จะมี กุ้ยช่าย แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวปลี ขาดไม่ได้เลยหัวปลีกับผัดไทย
เป็นของคู่กัน
ของคู่กัน ถ้าถ้ามีหัวปลีจะขาดความอร่อยไปเลย
ถ้าไม่มี
อืม
เส้นโอเคมาก
หั่นแช่น้ำส้มสายชูนิดนึง โอ้น่ากินละ
เดี๋ยว ใส่ถั่วงอกลงมาเขาแล้วเอาขึ้นเลยก็
อ่า
เอาถั่วงอกลงไปตรงนี้เลยเทลงไปเลยโอเคถั่วงอกวันนี้มีแค่นี้นะตลาดหมด
ช่วง
อืม
ได้แค่นี้แหละ
โอเคเราจะไม่ผัดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเศร้าโอเคเป็นอันว่าเราจะปิดไฟแล้วเราจะตักไปกินเลย
อืม เสร็จละ กินได้
เรียบร้อย โอเค
เดี๋ยวไปดูตอนจัดจาน
เราจะเอาลงจานแล้วเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตรงนี้มันสำหรับทานสี่ท่านนะครับ
แต่วันนี้เราจะทานสอง
แต่วันนี้เราจะทานสองท่าน
วางเอา
วางไงวางข้างหลัง
จะหั่นมะนาว
อ่ามีมะนาว
มี
โอเคเสร็จแล้วไทยจานยักษ์